รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดประตู เพื่อต้อนรับ เข้าสู่ดินแดนแห่งอีสานใต้ บุรีรัมย์เมืองนี้เต็มเปี่ยมอย่างมากมาย โดยรอยยิ้มไมตรีและน้ำใจ ปราสาทหิน พนมรุ้ง หรือเขากระโดงถิ่นภูเขาไฟ ประวัติศาสตร์ที่ล้ำธรรมชาติที่หลากหลาย รอเธอให้เข้ามาลองสัมผัส เปิดสายตาแล้วซึมซับ ชื่นชมความงดงามด้วยกัน เปิดหัวใจ เธอกับฉัน รับรู้ทุกความสุขณจุดนี้
ปกตินายฉัตรดนัยเป็นคนตั้งใจเรียน แต่ประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมา นายฉัตรดนัยดูเหม่อลอยและขาดความตั้งใจในการเรียน เมื่อเรียกมาพบพูดคุยก็ไม่ยอมพูดคุยอะไรเลย
ขออนุญาตครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับครู
ครับสวัสดีครับ
พอดีว่าเอาสมุดมาส่งครับ
โอเควางไว้ที่โต๊ะเลยนักเรียน
ครับ
เอาชัดชัยชัดชัย
ครับผม
เดี๋ยวครูฝากไปเรียกฉัตรดนัยมาพบครูหลังเลิกเรียนนะครับ
ได้ได้ครับ เชฟเพื่อน
อ้าวว่าไง
พอดีครูธนกรให้มาเรียกนายไปพบที่ห้องหลังโรงเรียนอ่ะ
โอเคเพื่อนแล้วนายพอจะรู้ไหมว่าครูธนากรเขามีเรื่องอะไรที่จะคุยกับเราเหรอ
อืเราไม่รู้เหมือนกันอ่ะรู้แค่ว่าแกให้มาเรียกไปพบเฉย
โอเคขอบใจมากเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปพบกับอาจารย์
ได้ได้ได้
ขออนุญาตครับครู
เชิญครับ
สวัสดีครับคุณครู
ครับ
ที่คุณครูให้เพื่อนไปตามผมมาพบมีธุระอะไรหรือเปล่า
ฉัตรดนัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับนั่งก่อน
ขอบคุณครับ
ครับก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อครูธนกรเป็นครูประจำห้องแนะแนว ฉัตรดนัยรู้ไหมครับว่าห้องแนะแนวมีหน้าที่ทำอะไร
สำหรับผมผมว่าห้องแนะแนวมีหน้าที่สำหรับแนะนำสิ่งต่างๆให้กับนักเรียนหรือเปล่าครับ
ฉัตรดนัยเข้าใจถูกต้องแล้วครับ ครูมีหน้าที่ให้คำปรึกษา เรื่องราวต่างๆที่นักเรียนต้องการทราบโดยเรื่องบางเรื่องที่นักเรียนต้องการให้เป็นความลับ เราก็จะรู้กันเฉพาะในห้องนี้เท่านั้น
ครับผม
ครูก็แนะนำตัวเองแล้วเรามาคุยกันเรื่องของฉัตรดนัยดีกว่านะครับ ฉัตรดนัยเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3ดูสมเป็นครูประจำชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปกติฉัตรดนัยชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจครับว่าตัวเองชอบวิชาอะไร
ฉัตรดนัยไม่ทราบ ทำไมถึงไม่ทราบครับ ปกติคนเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ตัวเราจะรู้ เอาอย่างนี้ครับวิชาอะไรที่ฉัตรดนัย สอบได้คะแนนมากที่สุดครับ
ถ้าวิชาที่สอบได้คะแนนมากที่สุดก็น่าจะเป็นวิชาภาษาไทยนะครับ เพราะว่าผมเคยสอบได้ท็อปครับ
ถ้างั้นฉัตรดนัยชอบวิชาภาษาไทยไหมครับ
ชอบครับแต่ว่าเวลาครูสอนก็ไม่ทันฟังเหมือนกันครับ
แต่ถ้าตอนนี้ให้ฉัตรดนัยสอบวิชาภาษาไทย ฉัตรดนัยจะได้ท็อปอีกไหมครับ
อืม ผมคิดว่า น่าจะได้นะครับ
ฉัตรดนัยคิดว่าได้ และเวลาเรียนวิชาภาษาไทย ฉัตรดนัยเข้าใจไหมครับ
เข้าใจนะครับแต่ว่าก็ไม่ทันฟังที่ครูเขาสอน
เข้าใจ แต่บางครั้งก็ไม่ทันฟัง และวิชาอื่นนะครับที่คุณครูสอนในห้อง ฉัตรดนัยเข้าใจไหมครับ
ก็ไม่ทันฟังเหมือนกันครับ
วิชาอื่นฉัตรดนัยก็ไม่ทันฟัง ฉัตรดนัยไม่ทันฟังทุกวิชารวมทั้งวิชาที่ภาษาไทยที่ฉัตรดนัยเคยชอบเคยสอบได้ท็อป ฉัตรดนัยคิดว่าเกิดขึ้นจากอะไรครับ ที่ทำให้ฉัตรดนัยไม่ทันฟัง
ผมมัวแต่มีเรื่องคิดมากอยู่ตลอดเลยครับ
ฉัตรดนัยมัวแต่คิดมาก
กลัวครับครู
ฉัตรดนัยกลัวฉัตรดนัยคิดมากเพราะฉัตรดนัยกลัว ฉัตรดนัยกลัวอะไรครับบอกครูได้ไหม
ผมบอกไม่ได้ครับผมกลัว กลัวว่าพวกรุ่นพี่เขาจะมาชกผมถ้าเขารู้เขาต้องเอาผมถึงตายแน่
ครูบอกแล้วไงครับฉัตรดนัยว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นความลับ ครูอยากให้ฉัตรดนัยเนี่ยไว้ใจครู ถ้าครูพอมีอะไรจะช่วยเหลือได้ ครูจะช่วย
ๆครับ
ฉัตรดนัยคิดว่าฉัตรดนัยพอจะไว้ใจครูได้ไหมครับ
ไว้ใจได้ครับ แต่ครูก็ช่วยอะไรผมไม่ได้หรอกครับไม่มีใครช่วยอะไรผมได้หรอกครับ
ฉัตรดนัยไม่เชื่อ ว่าจะมีใครช่วยฉัตรดนัยได้ แต่ครูเชื่อนะครับว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออก ฉัตรดนัยไม่สบายใจเล่าให้ครูฟังบ้าง อย่างน้อยฉัตรดนัยก็สบายใจขึ้นครับ ทำให้ฉัตรดนัยเรียนหนังสือได้ทันเพื่อนด้วย ทีนี้ฉัตรดนัยพอจะเล่าเรื่องให้ครูฟังได้ไหมครับว่าเรื่องอะไรที่ทำให้ฉัตรดนัยไม่สบายใจ กลัวว่าใครจะมาทำร้าย
อืเป็น กลุ่มพี่ม.6 ครับ
พวกพี่มัธยมหก
ครับ
แล้วรู้สาเหตุไหมครับว่ารุ่นพี่เขาจะทำร้ายฉัตรดนัยเพราะอะไร
คือ ผมจะเล่าให้ฟังก็ได้ครับคือว่าพวกพี่เขากลัวว่าผมจะเอาความลับของพวกพี่เขาไปเปิดเผยครับ พอดีว่าผมไปเจอพี่เขาพากันสูบบุหรี่อยู่ในห้องน้ำอะครับแล้วเขาก็ขู่ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครถ้าผมเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครเขาจะกระทืบผม ผมก็กลัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงผมก็ต้องถูกพี่เขาลงโทษ ผมกลัวไปหมดเลยครับกลัวพี่เขาจะทำร้ายหรือว่าพี่เขาจะไม่หยุดตามรังควานผมอะครับ
อืม ฉัตรดนัยกลัวว่าความลับจะเปิดเผยกลัวครูจะลงโทษ กลัวพี่ม.6 จะทำร้าย แล้วก็แสดงว่าความลับนี้สำคัญมากใช่ไหมครับ
ครับมันสำคัญมากครับ
ตอนนี้ครูอยากให้ฉัตรดนัยทำใจให้สบายนะครับ แล้วก็เล่าให้ครูฟัง ถ้าครูรู้สาเหตุแล้วเราจะได้มาช่วยกันคิดช่วยกันหาวิธีจัดการเรื่องนี้ ฉัตรดนัยบอกครูว่าฉัตรดนัยไว้ใจครูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นฉัตรดนัยพอจะเล่าความลับนี้ให้ครูฟังได้ไหมครับ
ได้ครับ ผมจะเล่าให้ฟังครับ เมื่อ2-3 เดือนก่อนผมเดินเข้าไปในห้องน้ำผมเห็นพี่นุพี่เกมแล้วก็พี่จิ๊ก พวกเขากำลังสูบบุหรี่อยู่ในห้องน้ำครับพอผมเข้าไปผมเห็นแต่ว่าผมก็หลบไม่ทันครับ พี่เขาก็เลยจับตัวผมได้แล้วก็บอกผมว่ามีทางเลือกให้สองทางก็คือว่าจะโดนพวกพี่เขากระทืบกับ ต้องยอมสูบบุหรี่ ผมก็เลยต้องยอมสูบบุหรี่เพื่อที่จะ ลดการทำร้ายร่างกายโดนทำร้ายร่างกายอะครับแล้วก็พี่เขาก็ให้ผมไปเป็นต้นทางเวลาพี่เขาสูบบุหรี่ตลอดเลยครับ ผมก็กลัวว่าเรื่องนี้จะรู้ไปถึงพ่อแม่แล้วก็รู้ไปถึงคุณครู ก็เลยทำให้ผม อาจจะถูกลงโทษแล้วก็ ทำให้พวกพี่เขาอาจจะทำร้ายผมภายหลังได้อย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกกลัวแล้วก็กังวลมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ฉัตรดนัยโดนบังคับให้สูบบุหรี่ ซึ่งฉัตรดนัยก็รู้ว่ามันไม่ดี ฉัตรดนัยเข้าใจถูกต้องแล้วครับ การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเรา แล้วก็ฉัตรดนัยก็ยังรู้อีกว่าการสูบบุหรี่ในโรงเรียนมันผิด ถือว่าฉัตรดนัยเป็นเด็กดี เป็นคนดี รู้จักผิดชอบชั่วดี จนไม่อยากจะทำเรื่องแบบนี้
ครับ
ฉัตรดนัยเคยหาวิธีแก้ปัญหานี้บ้างหรือยังครับ
ผมคิดครับผมคิดทุกวันเลยครับแต่ผมก็คิดไม่ออก เลยทำให้ผมเรียนไม่รู้เรื่อง ครูว่า ผมไม่ตั้งครูก็หาว่าผมไม่ตั้งใจเรียน พอผมกลับไปบ้านก็ได้แต่กลิ่นบุหรี่ผมก็โดน ผมก็เลยโกหกว่าไปนั่งข้างๆคนที่สูบบุหรี่เพื่อที่จะ กลบเกลื่อนความผิด กับพ่อกับแม่ครับ
ฉัตรดนัยคงรักคุณแม่มากนะครับ
ใช่ครับผมรักแม่มากครับ ถ้าแม่รู้ว่าผมสูบบุหรี่แม่ก็ต้องเสียใจมาก เพราะว่าทุกวันนี้แม่ก็มีเรื่องให้เสียใจมากทุกวันทั้งเรื่องของที่บ้านแล้วก็ เรื่องที่คุณพ่อไปมี ภรรยาซุกซ่อนนะครับ ผู้หญิงมาหาพ่อที่บ้านทุกวันเลยครับ พอแม่เห็นแม่ก็มานั่งร้องไห้เสียใจ ผมไม่อยากทำให้แม่เสียใจผมสงสารแม่ผมรักแม่ผมมากผมก็เลยเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ไม่ได้บอกแม่แล้วก็ต้องหาหนทางอื่นหรือว่าวิธีอื่นมา บอกแม่ว่าเป็นข้ออ้างอะครับ ทำให้แม่เชื่อแล้วก็ต้องปกปิดความผิดไปตลอดเนี่ยครับ
สรุปสาเหตุที่ทำให้ฉัตรดนัยเรียนไม่รู้เรื่อง ก็เพราะว่าฉัตรดนัยกลุ้มใจ หาทางออกไม่ได้เรื่องที่พี่ๆเขาขู่ ให้ฉัตรดนัยทำในเรื่องที่ไม่ดี แล้วก็เรื่องที่รู้สึกผิดที่ต้องโกหกคุณแม่ด้วย เพราะว่าฉัตรดนัยรักคุณแม่มาก แล้วก็สงสารคุณแม่ด้วย และอีกอย่างคุณแม่ก็มีเรื่องในครอบครัวที่ไม่สบายใจอยู่
ครูจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
อย่างแรกนะครับ เราจะต้องแก้ปัญหาสำคัญเรื่องแรกก่อน คือเรื่องที่พี่ๆเขาขู่ฉัตรดนัย ให้ฉัตรดนัยดูต้นทางให้ ถ้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แล้ว ฉัตรดนัยก็ต้องหมดความกังวลใจ แล้วก็มีสติ ในการเรียนมากขึ้น ก่อนอื่นครูขอถามฉัตรดนัยนิดนึงนะครับ ว่าฉัตรดนัยมีเพื่อนสนิทที่เรียนอยู่ในห้องเดียวกันหรือเปล่า
มีอยู่สองสามคนครับ
และเวลากลับบ้านฉัตรดนัยมีเพื่อนที่กลับบ้านทางเดียวกันไหมครับ
มีครับก็คือภานุพงศ์ครับเขาขึ้นรถสายเดียวกันกลับบ้านกับผมครับ
ฉัตรดนัยเคยคิดไหมครับว่าวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคือพยายามอย่าอยู่คนเดียว ให้อยู่กับกลุ่มเพื่อนเอาไว้ แล้วก็อย่าไปที่เปลี่ยวหรือที่พี่ๆจะตามไปขู่เราได้ ถ้าหากมีเพื่อนๆเนี่ย เขายังคอยช่วยเหลือเรา หรืออย่างน้อยเขาก็ไปตามครูมาช่วยเราได้ แล้วก็เวลาที่เรากลับบ้านกับภานุพงศ์เนี่ย ฉัตรดนัยคิดว่าถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยเสมอ พี่ๆเขาจะกล้าขู่ฉัตรดนัยไหมครับ
ผมคิดว่าพี่ๆเขาคงจะไม่กล้าหรอกครับเพราะว่าทุกครั้งที่พี่ๆเขามาขู่ผมผมจะอยู่คนเดียวแต่ถ้าผมอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆเขาคงไม่กล้าจะทำอะไรผมหรอกครับ แล้วครูจะให้ผมบอกเพื่อนไหมครับเรื่องนี้
และฉัตรดนัยอยากบอกเพื่อนไหมครับ
ผมไม่อยากบอกเลยครับ ผมกลัวเขารู้ เขาจะมาเล่นงานผมอะครับพวกพี่ๆอะ
แล้วภานุพงศ์เขาจะสงสัยไหมครับว่า ฉัตรดนัยเนี่ยกลับบ้านของเขาทุกๆวันแบบนี้
คงไม่สงสัยหรอกครับเพราะว่าผมก็กลับบ้านกับเขาเป็นประจำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็กลับบ้านรถสายเดียวกันแล้วก็ทางเดียวกัน ครับ
ครับ ถ้าฉัตรดนัยไม่อยากบอกเพื่อนก็ไม่ต้องบอกครับ แต่อยู่กับเพื่อนเป็นกลุ่มไว้นะครับถ้าพวกพี่ๆเขามาเรียกก็ปฏิเสธไปนะครับ โดยอ้างว่าฉัตรดนัยไม่ว่าง ต้องอยู่กับเพื่อนๆหรือว่าคุณครูประจำชั้นใช้ทำงาน วิธีนี้ฉัตรดนัยพอจะทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
ระหว่างนี้ครูก็จะหาทางช่วยเหลือฉัตรดนัยอีกทางหนึ่งนะครับ โดยครูจะแจ้งครูประจำชั้นของรุ่นพี่เหล่านี้ โดยจะให้จับตาดูรุ่นพี่ม.6 กลุ่มนี้ไว้ด้วย แล้วก็ให้อบรมเรื่องโทษของบุหรี่และการทำร้ายผู้อื่น โดยครูจะไม่เอ่ยถึงฉัตรดนัยเลย
ครับผม
ฉัตรดนัยคิดว่าวิธีนี้จะพอช่วยฉัตรดนัยได้ไหมครับ
น่าจะได้นะครับ
สำหรับเรื่องนี้ ฉัตรดนัยไม่สบายใจ เรื่องคุณแม่ถ้าไม่โกหกคุณแม่อีกฉัตรดนัยจะสบายใจขึ้นไหมครับ
ใช่ครับผมสบายใจขึ้นครับผมจะได้เป็นเด็กดีขึ้นผม จะเลี้ยงคุณแม่ ครับผม
ฉัตรดนัยมีความตั้งใจที่จะเลี้ยงคุณแม่ตอนโต แสดงว่าฉัตรดนัยเป็นเด็กดีเป็นลูกที่ดีเป็นลูกที่กตัญญู ส่วนผู้ว่าเรื่องคุณแม่เนี่ย เราเอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะครับ ถ้าฉัตรดนัยพร้อมมากกว่านี้
ได้ครับครู
ก่อนอื่นเราจะมาช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องแรกกันก่อนนะครับ ฉัตรดนัยลองไปทำดูส่วนครูก็จะไปปรึกษาครูประจำชั้นของเด็กกลุ่มนี้ให้เร็วที่สุด เราจะช่วยกันทั้งสองทาง
ครับ
ถ้าฉัตรดนัยมีเรื่องที่จะไม่สบายใจอะไรอีก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้รีบบอกครูนะครับ จะได้รีบจัดการหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องที่ได้เกิดขึ้น
ได้ครับครู
ดีครับ ครูอยากให้ฉัตรดนัยสบายใจขึ้น ไม่ต้องคิดมาก จะได้มีสมาธิในการเรียนหนังสือ เท่าที่ฟังมานะครับ ฉัตรดนัยเป็นเด็กดี เป็นเด็กที่มีความกตัญญู และเคยทำคะแนนได้ดีด้วย การเรียนหนังสือเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับตัวของฉัตรดนัยเอง เพราะฉะนั้นครูไม่อยากให้มีเรื่องไม่สบายใจมาบั่นทอนการเรียนของฉัตรดนัย พอฉัตรดนัยเรียนดี สอบได้คะแนนดี ฉัตรดนัยเองก็ภูมิใจ คุณแม่คุณพ่อ แล้วก็ทุกคนที่บ้านก็คงดีใจไปกับฉัตรดนัยด้วย
ครับครู
ฉัตรดนัยมีเรื่องอะไรไม่สบายใจที่อยากคุยกับครูอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วล่ะครับครู รู้แล้วว่าต่อไปนี้ผมจะต้องทำยังไง ต้องขอบคุณครูมากเลยนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ
โอบกอดด้วยความรัก ฮักฮักบุรีรัมย์เตรียมอ้อมแขนกว้างๆของเธอและฉัน เมื่อกอดให้ถึงหัวใจ แล้วเธอจะหลงรัก ฮักฮักบุรีรัมย์มารวมกอดเก็บฝันความอบอุ่นประทับใจ ที่เมืองนี้มีให้ บุรีรัมย์กี่แรงใจ กี่ความฝัน สร้างสรรค์ความภาคภูมิใจที่มี เมืองกีฬาเพียบพร้อมทีมฟุตบอลฝีเท้าดี สนามแข่งรถ